หลุยส์ ซาฮา อดีตกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสออกโรงแนะให้แมนยูไนเต็ดอดีตต้นสังกัดคว้าคาริมเบนเซม่าหัวหอกร่วมชาติมาเสริมทัพเพื่อช่วยสนับสนุนราสมุส ฮอยลุนด์ในการคลำเป้า แมนยูไนเต็ดของกุนซือเอริกเทนฮักสร้างผลงานยิงประตูในซีซั่นนี้ได้อย่างน่าผิดหวังจากการลงเล่นในเกมลีก ยี่สิบ นัดยิงได้แค่ ยี่สิบสอง เม็ด โดยเฉพาะศูนย์หน้าทีมชาติเดนมาร์กที่ย้ายมาจากอตาลันตาในช่วงซัมเมอร์ด้วยค่าตัวก้อนโตเพิ่งยิงประตูแรกในเกมลีกให้ผีแดงได้หลังพาทีมพลิกนรกแซงชนะแอสตันวิลล่า สามต่อสอง ที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด กระนั้นก็ดีซาฮาเป็น commentator อีกรายที่ไม่ตำหนิฮอยลุนและมองตรงกับหลายกูรูว่าสตาร์เลือดโคนมได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมทีมน้อยเกินไปพร้อมชี้ผีแดงควรคว้าเบนเซม่าที่กำลังมีปัญหากับอันอิติฮัดมาร่วมทัพ เบนเซม่าจะยกระดับแผงรุกให้ยูไนเต็ดได้มันเป็นสิ่งที่พวกเขาต้องการเขายิงประตูได้และประสานงานในการเล่นให้ดีขึ้นได้เช่นกันมันจะเป็นเหมือนฝันคาริมยังเป็นมืออาชีพชั้นยอดเขาเป็นกองหน้าที่ฮอยลุนจะเรียนรู้ได้แต่มันอาจเป็นแค่ความฝันซาฮาเอ่ยเมื่อ สี่ มกราคม แมนยูไนเต็ดเป็นสโมสรที่ใช่สำหรับฮอยลุนและมันไม่แฟร์ที่จะปล่อยให้เขารับผิดชอบบทบาทหมายเลขเก้าโดยลำพังชนิดที่ไม่มีนักเตะประสบการณ์สูงอยู่รอบข้างคุณอาจมีปีกที่มีความสามารถและมีกองกลางตัวรุกแต่ในฐานะกองหน้ามันแตกต่างไปคุณต้องการใครสักคนแสดงให้เห็นว่าคุณต้องวิ่งเข้าเขตโทษยังไงและผมไม่คิดว่าเขาได้เห็นสิ่งนี้ พรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่ยากผมได้เล่นร่วมกับรุดฟานนิเตอรอยและโอเล่กุนนาโซชาผมมีโอกาสได้เห็นตำนานและเรียนรู้การวิ่งของผมและทักษะจากพวกเขา แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะขอบคุณค่ะ